ค่ะ โดยพลเอกเดวิดเฮอร์ลีย์ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียและนางลินดาเฮอร์ลีย์ภริยา มีกำหนดเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะตัวแทนรัฐบาลระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 กุมภาพันธ์ ตามคำเชิญของนายกรัฐมนตรี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
กระดาษทิชชู่นะคะ สนใจจิ้มไปที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะ
ในโอกาสการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการครั้งนี้พลเอกเดวิดเฮอร์ลีย์ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียและนางลินดาเฮอร์ลีย์ภริยา
ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนสินค้าคุณตานะคะขอบคุณมากค่ะ
มีกำหนดการเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเข้าถวายสักการะสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ขอบคุณ 2,600 ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
พบปะหารือกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและเข้าร่วมงานเลี้ยงรับรองอาหารกลางวันอย่างเป็นทางการซึ่งนายกรัฐมนตรีและภริยาเป็นเจ้าภาพนอกจากนี้ยังมีกำหนดการเยือนจังหวัดเชียงรายเพื่อเยี่ยมชมโครงการพัฒนาดอยตุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ว่าจ๊ะ <laughs> กินยาเหรอ พ่อกินยาแล้ว
โครงการเสริมสร้างความสามารถในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศกรณีศึกษาพื้นที่น้ำและดินและ
เอา เป็นไรสำลักเหรอ
ร่องขุ่น การเยือนไทยอย่างเป็นทางการในครั้งนี้สะท้อนถึงความสัมพันธ์และมิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่าง
ฮะ เอาทิชชู่ไหม
เครือรัฐออสเตรเลียในระดับต่างๆอีกทั้งยังเป็นโอกาสในการกระชับและส่งเสริมความร่วมมือทวิภาคีที่มีระหว่างกันในฐานะหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์
เอาปะ สำลักเหรอ อะไรติดคอปะ กล้วย
ไทยและออสเตรเลียยกระดับความสัมพันธ์สู่ความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์และได้เฉลิมฉลองวาระครบรอบ 70 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อปี 2565
อะไรจ๊ะ
ออสเตรเลียมีการหารือระดับสูงอย่างต่อเนื่องล่าสุดนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพบหารือกับนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียในระหว่างการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกที่นครซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกาทั้งนี้นายกรัฐมนตรียังเข้าร่วมการประชุมผู้นำประเทศออสเตรเลีย
อืม
พิเศษที่ออสเตรเลียจะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 4-6 มีนาคมนี้ ในระดับรัฐมนตรีนายพาที ผลิตพานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพบหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศออสเตรเลียเมื่อเดือนกันยายนในช่วงการประชุมสมัชชาสหประชาชาติไทยและออสเตรเลียเคยจัดตั้งคณะกรรมาธิการร่วมเพื่อให้เป็นกลไกการหารือในระดับรัฐมนตรีนอกจากนี้ยังมีการจัดการหารือวิภาคีในระดับเจ้าหน้าที่อาวุโส ความร่วมมือด้านการทหารและความมั่นคงมีความร่วมมือในระดับทวิภาคีและนานาชาติรวมทั้งมีการฝึกร่วมฝึกอบรมระหว่างเหล่าทัพของทั้งสองประเทศ ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจไทยกับออสเตรเลียมีปริมาณการค้ารวมกว่า 48,979 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อะไร
ออสเตรเลียเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทย
ไปหาแม่หนุ่ยไหม
ปัจจุบันมีชาวออสเตรเลียอาศัยอยู่ในไทย
ไปหาแม่หนุ่ยไหม หาแม่หนุ่ยไหม
ส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจ
นะ
และมีคนไทยไปอาศัยในออสเตรเลีย
หาแม่ป่ะ หาแม่ป่ะ
ไทย เป็นประเทศที่มีนักเรียนนักศึกษา
<laughs> มันเดินไปหาตาเลย บอกหาแม่บอกมันเดินไปหาตาเลย
มีนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียเดินทางมาไทยกว่า
<laughs>
600,000 คน เพิ่มขึ้นจากปี 2565 กว่า 300,000 คน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ
มีน้องหมาอยู่ใต้โต๊ะหนึ่งตัว
ประเทศไทย
ขอบคุณ 3,200 ไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
จบข่าวประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปิยมิตร เขมอัมพร ดิฉันกมลวรรณ สุนทรธรรม สวัสดีค่ะ
จะไปแปรงฟันแล้ว พ่อจะไปแปรงฟันแล้วนะคะ ขอบคุณ 3,800 ไลค์ค่ะ
หวานเวอร์ ขอลองเล่า อย่างเข้มหวานหอมคาราเมลหวานเข้มคลองแคลง